สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับผม นะครับ มื้อนี้นะครับผมกะนะครับ อยู่สวนเกษตรนะครับคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้กะ นะครับที่พามาเบิ่ง นะครับสวนเกษตรยามแลงๆนะครับแล้วก็ มื้อนี้ก็ได้ปล่อยน้ำใส่ป่าผักหวานเบิดมื้อนะครับโดยการใส่นี่แหละทั้งสายยางทั้งพวกนี้นะครับ นี่ครับเป็นการให้น้ำอีกระบบหนึ่งครับนี่ ปล่อยมันหงเลยนะครับแล้วก็ใส่สายยางนะครับ ใส่ใส่สายยาง เอาไป เป็นจุดๆเป็นหม่องๆนะครับนี่ สายยางยาวเติบนะครับสายสายยางหนึ่งนิ้วนะครับโดยนะครับมีพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ ครับขับมาเบิดมือนะครับตัวนี้ นี่ก็ปล่อยใส่ทั้งปลาใหม่ทั้งปลาผักหวาน นะครับอันนี้ก็เนี่ยสายยางนะครับต่อจาก ท่อตัวนี้นะครับเด้อ นี่ เราก็จะย้ายสายยางนะครับมาฝั่งโซนทางนี้นะครับ ก็หลายหม่องนะครับ พอเริ่ม เริ่มแห้งเริ่มแล้งนะครับ ก็ต้องปล่อย ปล่อยออกมานะครับ ตัวนี้ก็พอได้ซุ่มอยู่ครับเด้อเห็นป่ะพี่น้อง ปล่อยน้ำนะครับเด้อ เป็น โซนๆไปนะครับบัดทีนี้มื้ออื่นก็ที่เอา ขึ้นไปกลางๆนะครับเด้อ พอเริ่มแห้งแล้งเริ่มนั่นเริ่มนี่นะครับ ตัวนี้ผักหวานมันก็สิขาดน้ำเนี่ยบ่ได้นะครับ เราก็ต้องปล่อยน้ำบางทีแหละครับ ถึงไม้ถึงไหลเฮาแหละ หลายอย่างหลายแนวนะครับ คือต้องปล่อยปล่อยตลอดนะครับปิดปิดโซลาร์เซลล์บ่ได้โซลาร์เซลล์ต้องทำงานแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่ หญ้ายูก็ตัดพันแล้วดอกครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปตัดไปนะครับ เพราะสวนมันใหญ่นี่ผักหวานเฮา เบิ่งเอาโลดพี่น้องตัวผักหวานเฮา นี่แหละ เราต้องให้น้ำเขานะครับ ส่วนทางนี้ก็มีนะครับเด้อตัวนี้ ผักหวานเฮา แล้วก็ป่ามงป่าไม้นะครับบรรยากาศยามแลงๆก็ให้ให้เขานะครับ เห็นบ่ เริ่มแห้งเริ่มแล้งนะครับ <coughs> มะขามแปรเขาก็เริ่มออกดอกนะครับ ออกนั่นออกนี่แล้วครับบักม่วงนะครับแทบทุกต้นนะครับเกียบ ออกดอกแทบทุกต้นแล้วนะครับตอนนี้ ปุละมือหลังยังเด็ดไทยพี่น้องเบิ่ง มะขามแปรหรือมะขามเทศเขานะครับ นะครับ พันธุ์ใดเกษตรยักษ์เลยครับเด้อตัวนี้ กะหลายต้นนะครับแล้วก็ที่เขาปลูกไม้อีกก็มีนะครับ ปลูกผสมในป่าผักหวานเขานี่แหละตัวนี้ แล้วก็พวกไม้พวกไหล นี่ เห็นบ่พี่น้อง ขามแปร นี่อันนี้ก็เริ่มใหญ่นะครับเด้ออันนี้เป็นของไอ้ เพชรโนนไทยนะครับเพชรโนนไทยมีอยู่ หนึ่ง สองสี่ประมาณสี่ห้าต้นนะครับเพชรโนนไทยนะครับเด้อ นี่เพชรโนนไทยกับเกษตรยักษ์นะครับมันติด ต่างๆกันอยู่นะครับแต่ว่านี่เพชรโนนไทยก็ออกดอกนะครับเด้อนี่ เห็นไหมครับ เพชรโนนไทยนะครับออกดอกแล้ว สงสัยจะได้กินหน่วยปีนี้แหละครับเพิ่งปลูกไปนะครับ ออกดอกกันได้พี่น้องเห็นบ่นี่เพชรโนนไทยนะครับ สวนเกษตรยักษ์นะครับต้นใหญ่เติบนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง เพชรโนนไทยนะครับตัวนี้ เพชรโนนไทย นี่ ปลูกผสมกันเลยนะครับปลาผักหวาน อืมลูกน้อง หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นเกษตรยักษ์นะครับเกษตรยักษ์ นี่แหละโซนนี้ก็จะได้ปล่อยน้ำใส่นะครับสายยางมันก็ถึงนี่พอดีนะครับยาวเติบนะครับ สามสิบกว่าเมตรนะครับต่อเส้นนะครับ นี่สามสิบกว่าเส้นเขาเขาต้องปล่อยปล่อยน้ำใส่เพราะว่ามันแรงนะพี่น้องนะต้นไม้เขาต้องการน้ำนะครับ เนี่ยเริ่มแห้งเริ่มนั่นแล้วเขาก็สิปล่อยน้ำมาโซนนี้นะครับปัจจุบัน นี่แหละเป็นมืออื่นนะครับเพราะว่าโซนนั้นก็ ให้หลายเติบแล้วเดี๋ยวพายางเบิ้งนะครับ แล้วก็ที่เป็นโซนนี้นะครับที่ว่าต้องให้น้ำนะครับ ทยอยให้เรื่อยๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่านาวมื้อนี้ก็ให้อยู่แต่ว่ามันถึงบ่ เพราะว่า ข้างล่างมันต้องมาถึงนะครับ เขาได้ปล่อยจากข้างล่างขึ้นมานำนะครับบักนาวเฮา บักนาวกับเขาทาอยู่เด้พี่น้องเริ่ม เริ่มมีแล้วเริ่มนี่แหละเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต้นงามต้นชีไลนะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับหนาวๆจักหน่อยอาบน้ำแลงแล้วนะครับ <laughs> สี่โมงกว่าสี่ห้าโมงแล้วครับนี่ มะนาวเรานะครับ นี่อีกจักหน่อยก็ต้นใหญ่นะครับ ส่วนทางนี้เดี๋ยวให้ตัดหญ้าแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำนะครับการปล่อยน้ำของผมนี่คือผมจะปล่อยลงคลองเลยนะครับ ผมจะปล่อยลงนี่เลยนะครับนี่แต่มันก็มีสายยางเขาอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ คือเห็ดทุกอย่างแหละเพราะว่าน้ำเขาหลายนะครับเขาก็ดิ ปล่อยน้ำทั้งทั้งทั้งข้างล่าง ทั้งสายยางนะครับนี่ นี่แหละหลายอย่าง โซนนั้นโซนนี้ไปนะครับ แต่ว่าดินทรายมันก็เก็บ เก็บอันได้ดีอยู่นะครับเก็บพวกไอ้ เอียงอะเก็บความชุ่มชื้นไว้ใต้ดินได้หลายนะครับ อยู่ นี่ เห็นไหมพี่น้อง พวกบักม่วงพวกนั้นพวกนี้ก็ กำลังออกนะครับเด้อเต็มเลย อยู่ได้กินอยู่ดอกบึ้งแล้ว แล้วก็ให้น้ำเขานะครับสายยางดึงดึงมาวางไว้นะครับแล้วมันจะแพร่ไปเบิดเลยนะครับ เฮาเฮาเฮาไว้ จุดหนึ่งแล้วมันจะไหลนะครับไหลหลาดเลยนะครับให้มันหลาดเลย แล้วมันจะซุ่มเบิดนะครับ ถ้าผู้ใดมันขุดคลองใส่ไก่ก็ขุดได้นะครับเด้อถ้าผู้ใดมันเป็นคลองใส่ไก่นะครับ คลองใส่ไก่เขาก็ขุดเป็นใส่ไก่นะครับเป็นขุดงอๆนะครับอยู่ใน บริเวณ นี่แหละจุดต่างๆของเขานะครับได้คือกันนะครับเด้อให้น้ำมันไหลได้นะครับตัวนี้ โอ้ผักหวานลูกหลงพี่น้องเห็นบ่นี่ เกิดจากความฉีดไล่นะครับนี่ ผักหวานลูกหลงตัวนี้โอ้ได้ต้นหนึ่งเฉยกันเลย ปลูกแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามันบ่ใหญ่จักเที่ยเขาตัดมันขึ้นจังไดวะพี่น้องมันก็เลยขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้ ก็เลย ได้ต้นหนึ่ง นี่ กำลังแตกเห็นไหมพี่น้อง นี่ โดยมีไม้พี่เลี้ยงนี่แหละพวกนี้แหละ ตั้งต้นอันนี้ ถึงไอ้นี่แหละ ถึงยางนานะครับนี่ ยางนาก็โตเร็วครับโตเร็วแป๊บเดียวนะครับ นี่ เพียน้ำไหลมือเศร้านะครับน้ำไหลมาฮอดพี่เลยครับเด้อนี่ นี่ นี่ซุ่มเบิดแล้วนะครับตัวนี้นี่ นี่วางช่วงเที่ยงนะครับเขาเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ นี่ยางนั้นรวมๆอยู่นะครับ ซุ่มจนแบบอยู่ได้หลายมือนะครับเด้อนี่ ซุ่มชนิดที่ว่าอยู่ได้หลายมือครับแม่มิ่มอยู่สิไดเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งมิ่มเบิ่ง ซุ่มเบิดนะครับมันไหลนี่มันไหลลงมาเลยนะครับเขาปล่อยเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ อืม อยู่ใส่น้องมิ่มแม่มหังมิ่มพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง โอ้ยวายแล้วตัวมันได้ถือพอมิ่มวะ เห็นไหมพี่น้องนั่นแหละหังมิ่ม เห็นไหมครับ หังมิมนะครับนั่นหังมิม หังมิมอยู่กับหังนกพี่น้องแม่ทั้งสองอันเลย ฟุกคักจะบัดที่นี่ มันจะมันออกมาไหลผมจะน้อเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ตาคุมตาเบ้าตาเลยพี่น้อง เห็นเนาะ ฟุกเลย หังมิมเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีอีกอยู่บ่ นี่ครับ จากบ่มีเคยมีหังมิมยังมีนะครับ รังผึ้งหัวพี่น้องโอ้บอกจังซี่แหละ นะครับถ้ายางบ่ระวังนะครับมันยางส้นหางมิมเฮาเลยเด้อนะครับ โอ้ผักหวานต้นนี้ไหมพี่น้องเบิ่ง มันขึ้น ผักหวานขึ้นน้ำต้นนี่เลยครับ นี่แหละขึ้นคุ้มกันอยู่นี่แหละเอาเด็กสู ทั้งผักหวาน ทั้งผักชะอมเอาดึก ถ้าย่างบ่ดีพอ พอหางมิมนะครับ หลายหลายต้นนะครับที่ว่าหางมิมมันไม่อยู่นะครับ เนี่ย นี่พี่น้องเห็นบ่น้ำทั้งนั้นนะครับเขาปล่อยลาดเลยนะครับลาดคราวเดียวนี่ครับ ปล่อยปุ๊บมันมันสิลาดเต็มเลยนะครับเด้อแล้วดินเขาซุ่มขนาดนะครับ เนี่ยซุ่มเลย คือแบบมันอยู่ได้หลายมือนะครับนี่ ซุ่มเอาชนิดที่แบบคือเปียกเบิดก็ได้ถ้าผู้ใดขยันเฮ็ด ของใส่ไก่ก็เฮ็ดได้นะครับเด้อตัวนี้ ซุ่มมิลิ เดี๋ยว บ่แม่นมีหางมีบักซะเนาะย่างระวังบ่ระวังนี่เรียบร้อยนะครับเด้อ หางนกน่ะหลายนะครับ ผมย่านแต่หางมิมแล้ว โอ้ผักหวานผักหวาน แต่ละหางมิม แต่ว่าผมบ่กินเขาเด้อครับผมให้เขามาอยู่อาศัย นะครับพึ่งพิงเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีต้นไม้หลายแล้วนะครับบ่ว่าแต่อีหยังนะครับนกก็ได้อยู่อาศัยนำเฮานะครับเด้อต้นนี้ ขนาดมีแต่ต้นนั้นบักขามเปนะครับที่ว่ามันใหญ่กว่าหมู่แต่ว่า อีกจักหน่อยนะครับพวกต้นนี่ยางนานี่เห็นบ่ มันสิขึ้นนะครับ บัดทีนี้นกหนูปูปีกเต็มแล้วครับ คือร่มรื่นนะพี่น้องพี่น้องผมจะบอกให้สามารถมาชมได้เลยนะครับ ตัวนี้ พื้นที่น้อยๆแล้วตรงนี้นะครับป่าผักหวานเฮาแต่ว่า สามารถเฮ็ดเป็นตัวอย่างได้อย่างดีนะครับ เพราะมันมีหลากหลายพืชนะครับ นี่ ใส่น้อหางมิมอีกเนาะ นี่ครับมันผมสิปล่อยจังซี่ล่ะลักษณะแบบกันนี่นะครับ อันนี้คือ มันแรงได้บางหันนี่ครับ เขาก็ปล่อยน้ำใส่เลยนะครับ ตัวนี้ปล่อยน้ำใส่เลย ปล่อยเป็นจุดเอาเด้อพี่น้องเด้อปล่อยเป็นจุดเป็นจุดเอา ถ้าผู้ใดบ่บ่มีของใส่ไก่นะครับเพราะว่ามันมันจะเป็นร่องเป็นร่องมันจะได้กระไหลถึงนะครับ นี่เห็นบ่ ตะเคียนทองนะครับตะเคียนทองเพิ่นว่า ต้นไอ้เห็ดอันนั้นที่ขึ้นดีนะครับเห็ดน้ำหมากนะครับเด้อนี่ เห็ดเห็ดแดงเห็ดกอแดงกันว่าเราก็เป็นเห็ดน้ำหมากนะครับเห็ดชนิดเดียวกันมันจะขึ้น นี่ ต้นไม้หลายนะครับพี่น้องสวนไพฑูรย์ คือรอบเลยนะครับ บริเวณที่ท่านได้ตัดหญ้านี่ก็เต็มเลยนะครับ ผม นี่เห็นบ่มีแต่ต้นไม้นะครับ คือสั่งให้ นกหนูปูปีกอยู่แม่ม อันนี้ห้อยอันนั้นนะพี่น้องเด้อ ขาดเรียบร้อยแต่วันนี้ปงไม้อยู่นะครับ ตัวนี้ ห้อยเครื่องตัดหญ้า ลูกน้องบังไว้ ต้นบักใหญ่นะครับ แห้งแตกจังซี่แห้งแต่ได้งามไม้นะครับเด้อนี่ นี่ นี่ดิ อันนี้ก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่น เห็นบ่ คำเปีย ยางนา กำลังใหญ่นะครับพี่น้องเด้อกำลังใหญ่ขึ้น อัปเดตเรื่อยๆครับอัปเดตเรื่อยๆโอ้ยอย่าว่ามิ่มท้อ <laughs> อย่าว่ามิ่มมาใส่ตาเด้อพี่น้องเด้อย่างบ่ระวังอยู่ใต้ต้นมะขามเปียเฮานี่ นี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะพาเลาะเบิ่งนี่แหละต้นไม้ต้นไหลในสวนเฮา ที่ว่าตัดหญ้าแล้วเนี่ย จังซี่นะพี่น้องมันแห้งแล้วนี่มื้ออื่นต้องเอาสายยางมาโซนนี่นะครับ บ่ทันการแล้วนี่ เริ่มแห้งแล้วนี่แล้วก็เรียบร้อยจ้ะตัวนี้ถ้ายางนาใครเนี่ยแต่ว่าชนิดอื่นนะครับย่านยามันตาย ต้องเอาน้ำมาด่วนๆเลยนะครับ นี่แหละตามโซนต่างๆให้มันไหลหลาดไปหากันนะครับผม นั่นแหละ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเกษตร นะครับสวนไพฑูรย์ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ